โอเคนะครับสวัสดีครับอันนี้ไฟตานะครับ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเสียนะครับ
ใช่
มีปัญหาเรื่อง
ทานตัวนี้นะ ชงกับน้ำเปล่า
ถ่ายไม่ออกถ่ายไม่สบายนี่อันนี้ช่วยได้เลยครับช่วยสบายมาก ผมกินประจำครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ไม่แพงครับไม่แพงรสชาติมันโอเคเลย อร่อย รับประทานง่าย ซื้อมาครับไม่แพงด้วยกล่องหนึ่งก็อยู่ที่1,200นะครับราคานะครับ
อือฮึ
ไม่แพงครับ1,200อันนี้ซองหนึ่งกล่องจะมี15ซองซองแบบนี้นะครับซองเล็กๆแบบนี้ ซองสีชมพูแบบนี้นะครับเป็นของเมืองนอกนะครับ
ใช่ ทานดีมาก
เป็นของเมืองนอกกินง่ายครับทานง่ายครับ
ถ่ายง่าย ทะลุปุโป่งด้วย
แก้วนึงกินได้2คนนะครับทะลุปุโป่งกิน หลังอาหารเย็นก็ได้หลังก่อนนอนก็ได้ครับกินแก้วนี้ก็
เราต้องชงแรงนะคะเพื่อจะให้มันแตก
จะกิน2 คนนะครับ
ชงตั้งแต่ก้นมันขึ้นมาค่ะ
โอเคครับง่ายๆครับไม่ยากหรอกครับซื้อมาก็ ฉีก
ฉีกซองแล้วก็
ซอสแล้วก็ใส่เข้าไปครับมีน้ำแก้วหนึ่งพอดีครึ่งลิตรก็พอดีครับ
เนี่ยให้ดูชัดๆครับ มา อย่างนั้นแหละ
โอเคครับท่านใดสนใจก็ติดตาม สอบถามมาได้ครับมีจัดส่ง
ชาว YouTube
โอเคครับขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ